ร้านนาเนียสเต็กแอนด์ซีฟู้ดพัทยาค่ะ ก็ร่วมกับชมรมฟุตบอล วี ไอ พี หนองปรือ จัดสถานีปันสุขปันน้ำใจ ชวนผู้ที่มีกำลังทรัพย์นะคะ ช่วยเหลือในการแบ่งปันอาหาร หวังที่จะให้ผู้ที่มีทุนทรัพย์น้อยเนี่ยได้รับประทานอาหารที่ดีค่ะ เรียกได้ว่าสุขทั้งผู้ให้แล้วก็สุขทั้งผู้รับค่ะ ที่ร้านอาหารนาเนียสเต็กแอนด์ซีฟู้ดพัทยานะคะ ทางถนนพัทยาเหนือพัทยากลางจังหวัดชลบุรีค่ะ นายบัญชาหาธนีผู้บริหารร้านสเต็กนาเนียแอนด์ซีฟู้ดพัทยา ร่วมกับชมรมฟุตบอล วี ไอ พี หนองปรือ จัดกิจกรรมเชิญชวนผู้จ่าผู้ที่ใจบุญนะคะ ร่วมกิจกรรมสถานีปันสุขปันน้ำใจ แบ่งปันผู้มีทุนทรัพย์น้อย ซึ่งนายบัญชาเป็นผู้ได้คิดค้นโครงการนี้นะคะ เปิดเผยว่าอยากเป็นตัวแทนของผู้ที่มีกำลังทรัพย์ค่ะ ช่วยเหลือผู้ที่มีทุนทรัพย์น้อยให้มีอาหารดีๆทานนะคะ โดยให้ผู้ที่มีกำลังทรัพย์เนี่ยสามารถเลือกซื้อเมนูอาหารค่ะ แล้วก็นำไปเสียบไว้ที่กล่อง เพื่อให้ผู้ที่มีทุนทรัพย์น้อยนะคะ สามารถเข้าเลือกอาหาร แล้วก็สั่งมารับประทานได้ตามต้องการ แต่ต้องนั่งรับประทานภายในร้านเท่านั้นนะคะ สำหรับร้านนาเนียสเต็กแอนด์ซีฟู้ดพัทยาค่ะ ก็จะเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าในส่วนของโครงการสถานีปันสุขปันน้ำใจ จะเริ่มตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน จึงอยากเชิญชวนผู้ที่มีกำลังทรัพย์นะคะ ได้เข้ามาร่วมแบ่งปันให้กับผู้ที่มีทุนทรัพย์น้อยค่ะ ส่วนทางราชการอำเภอสถานศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนในจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ก็มีกิจกรรมทำเปเปอร์มาเช่ปลาชนิดต่างๆ ไม่จำกัดไอเดียค่ะ เข้าร่วมในเทศกาลกินปลาและของดีเมืองสิงห์ครั้งที่ ยี่สิบหก นำไปจัดแสดงบริเวณลานกิจกรรมเปเปอร์มาเช่ถ่ายรูปเช็คอิน ตรงข้ามกับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ เพื่อให้ประชาชนที่มาเที่ยวในเทศกาลกินปลาได้ถ่ายรูปเช็คอินค่ะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสิงห์บุรี แล้วก็ร่วมกิจกรรมถ่ายรูปคู่เปเปอร์มาเช่โพสต์ลงเฟซที่เป็นแฟนเพจนะคะของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือวันนี้ไปจนถึง สอง มกราคมนะคะ ที่ลานจัดกิจกรรมเปเปอร์มาเช่ศูนย์ราชการจังหวัดสิงห์บุรี และสามารถร่วมลุ้นรางวัลพิเศษกันได้นะคะ โดยจัดทำเปเปอร์มาเช่ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมลุ้นโทรทัศน์สี สามสิบสอง นิ้ว หนึ่ง เครื่อง ไมโครเวฟ หนึ่ง เครื่อง แล้วก็มีพัดลม หนึ่ง เครื่องค่ะ